ครับผมก็มาถึงขั้นตอนที่สองครับผมก็เรามาตัดอ่าสายรีโมทที่เราไม่ใช้แล้วเอามาทำเป็นไมค์ที่ว่าเอามาใช้ก่อนไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องเสียตังค์เสียเงินมาดูขั้นตอนการทำครับผมไปดูครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับผมไปครับ
ครับผมมาถึงขั้นตอนที่สองนะเราใช้สายรีโมท ตัดที่ไม่ใช้แล้วแล้วก็มีอุปกรณ์ อ่า ฟองน้ำ แล้วก็มีอ่า ปากกาเมจิก หรือว่าปากกาเคมีที่ไม่ใช้แล้ว แล้วก็อ่าใช้อ่า ปลอดหรือว่าไอ อะไรก็ได้ที่ว่าเป็น เป็นอย่างเงี้ย ผมว่าบอกไม่ถูกนะอุปกรณ์ที่เหลือใช้อ่ะ ยาดมก็ได้ แล้วก็ แล้วตัดตัดมาผมพอดีว่าผมทำไปแล้วนะ ก็จะอ่า ทำไว้อย่างนี้ไส้มันเอาไส้มาแล้วก็เอาหัวของสายอ่าหูฟังซัมโมทบมาสวมไว้ เผื่อเสียงกระแทกเผื่อเสียงรบกวนข้างๆมันจะอ่าเข้ามาแทรกได้ ก็มาดูกันครับการวิธีการใส่ก็ง่ายๆครับการสั่นง่ายๆครับผม รบกวนไปนิดนึง สุนัขมันเอา สงสัยคนจะมาครับผม ครับผมมาพบกันต่อครับ ก็มีเนี่ยใช้ฟองน้ำเนี่ยเป็นตัวห่อหุ้ม ตัวนี้ข้างในนะแต่ผมจะมีลูกยาง ลูกยางเหล็กอะไรก็เนี่ยอะไรก็ได้แล้วก็ตัว ลูกยางปิดหัวมัน แล้วแล้วก็เราใช้ตัวนี้ สวมเข้าไป แบบง่ายๆครับผมสั้นๆนิดเดียว อุดท้ายไว้ เพื่อเพื่ออย่าอ่าทำแบบว่า ใช้ไปก่อนนะยูทูบเบอร์ส่วนมาก แบบง่ายๆแล้วก็ อ่าหัวใช้ อ่าตัวนี้ดัดตัวนี้จุกเข้าไป เผื่อกันกระแทกหายไปไหนแล้วของผม ก็ใส่ไปแล้วนะเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้ปิดไว้ทำเป็นไมค์ โกโฟม นี่ครับผมมันจะอยู่ประมาณนี้ ก็เสียบใช้งานก็มาดูกันครับว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าครับไปดูกันครับ ผมก็มาดูกันครับนี่การใช้ครับผม ก็นี่ไงก็เปิด ดูครับ เสียบอย่างนี้ มันจะขึ้นให้ดูว่าเออใช้ได้ไหม นี่ไงมันจะขึ้นเป็นหูฟังแล้วก็ใช้ ตอนนี้ผมจะใช้ต่อบลูทูธเป็นอ่าใช้ไมค์ตัวนี้อยู่ครับผม เห็นไหม เราจะสามารถใช้ได้โลโลโลได้ยินไหมครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอแนะนำอ่า YouTube มือใหม่หรือว่า อ่าเพิ่ง อ่าหัดทำอะไรก็ไม่มีงบไม่จำเป็นว่าต้องไปซื้อ ก็ใช้อุปกรณ์ที่ว่าเออสายเทอร์โมท็อปออกเอามาปรับแต่งปรับปรุงอะไรที่เสร็จ อะไรที่ใช้ได้ก็ใช้ไว้ก่อน ก็ไม่มีอะไรมากครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง hacker เพชรสะโดด้วยครับผม
กำลังใจด้วยครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง อ่า hacker เพชรสะโด ด้วยครับผม อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ พบกันใหม่จ้า